สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เอ ไอ เหมือนกับที่ว่าถ้าต้องการรู้เรื่อง เอ ไอ ให้มาที่ช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เอ ไอ อีกตัวหนึ่งของประเทศจีน ซึ่งออกมาใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นการ เอ ไอ ที่ใช้สร้างภาพ สร้างวิดีโอ โดยที่ไม่ต้องสมัคร ไม่ต้องล็อกอิน ไม่ต้อง sign up อะไรทั้งสิ้นเลย แล้วก็เครดิตก็ยังไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเรายังใช้ได้ฟรีไม่จำกัดนะครับ ก็ลองกันดูนะครับ เขาจะกำกัดอยู่ที่ไหน เพิ่งลองใช้เมื่อสักครู่นี้เองเห็นว่าโอ้ยก็สุดยอดเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูเลยครับ พบกับ เอ ไอ ตัวนี้กันครับ เข้า Google นะ search หาตัวนี้ GOKU GOKU อ่าครับ เอ ไอ เนาะโอเค GOKU เอ ไอ ปึ๊บอ่าแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับนี่ไม่ต้องไม่ต้องล็อกอินไม่ต้องอะไรเลย มี เอ ไอ Chat ด้วยนะครับ นี่มี เอ ไอ Chat ด้วย มี เอ ไอ Director ด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ มี เอ ไอ Image Generator เอ ไอ Video เอ ไอ Voice Chat Login นะเดี๋ยวเราลองไม่ล็อกอินแล้วเราเราจะสร้างกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวตัวอื่น เดี๋ยวมาว่ากัน ติดตามให้ดีนะครับ ช่องครูวัยเก๋านะครับ เราคลิกที่ เอ ไอ Image Generator ผมก็ไปเอา prompt มาที่ผมทำไปแล้วนะผมเอา prompt ตัวนี้เป็นเหมือนว่า ผู้หญิงชาวเอเชียสวยงามและผมยาวนะครับกำลังนั่งอยู่บนเรือ และสนุกอยู่ในทะเลอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า Copy กันนะครับอ่า Copy เสร็จละเราก็จะออกจากพักตัวนี้ก่อน เอามาวางนี้ create an image from text prompt เราก็ Ctrl V ไปเลยปุ๊บ เดี๋ยวดูนะครับ ระยะเวลาจะใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วภาพที่ออกมาจะสวยขนาดไหน มีให้เลือกนะครับ Standard ก็มี เอช ดี ก็มีอ่าแต่เรา Genius นี่ก็คือหมายถึงว่าต้องเสียเงินเนาะมี Preference Speed เป็นไง Quality คุณภาพเป็นอย่างไรอ่าสัญลักษณ์คล้ายๆ DeepSeek เลยนะ เป็นตัวปลา อันนี้เป็นปลาโลมานะครับเป็นปลาวาฬแล้วก็มีชุดสไตล์ให้เลือกด้วยนะครับอ่ามีชุดสไตล์ให้เลือกด้วย มีมากกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบ เดี๋ยวเราเอาเอาเอาแบบแรกนี่ก่อน เอาแบบแป๊บเดียวเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกดูกันนะครับว่าสุดยอดขนาดไหน เอ ไอ ตัวที่ชื่อว่า GOKU อ้าวไม่ถึงยังไม่ทันหายใจเลยครับ ยังไม่ทันหายใจเลย ออกมาแล้ว ดาวน์โหลดเก็บก่อน ดาวน์โหลดเก็บไว้ก่อนเออเห็นไหมครับ เสร็จละแค่นี้เองออกมาสวยงามไหมครับออกมาสวยงามเนาะ edit ได้แชร์ได้นะครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเราลองมาตัวอีกตัวเราลองเอามารูปแบบไหนดี เอาแบบนะครับ อันนี้เป็นแบบ อ๋อ อันนี้ยัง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  อันนี้ให้เรียนรูปแบบเฉยๆนะครับ ให้ดูรูปแบบสไตล์ก่อนว่าเป็นแบบไหน อืม มีดูนะวิวอ๋อร้อยสไตล์ นี่ โอ้โห จะให้เลือกแบบไหนอีกนะครับ นี่ สุดยอดไหมสุดยอดไหมสมมุติเอาเอานี้ดูเนาะ เอานี้ดูนะครับ Asian นี่ generate ให้เลย generate ให้เลยเร็วดู generate นะครับ generate สิ ปึ๊บปึ๊บ generate ไป วับ อ่า Asian โอ้โห เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดมากมากสุดยอดมากๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่า แค่เวลาไม่ถึงเท่าไหร่นะ เราสามารถเลือกรูปแบบได้ โอ้โห เป็นไงครับ มาช่องนี้ไม่มีผิดหวังแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไป เอารูป เอาเป็น เอ ไอ วิดีโอบ้างนะนะ เอา เอ ไอ วิดีโอนะครับปึ๊บ ใส่พร้อมเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น คลิก generate เหมือนเดิมนะ ผู้หญิงชาวเอเชียสวยงาม ผมยาวสวยนะครับกำลังนั่งอยู่บนเรือกำลังสนุกกับท้องทะเล generate ไปเลย อืม ดูนะครับ เขาจะใช้เวลากี่นาที เตรียมนะครับ ถอยหลังได้เลยนะครับ นะครับสามารถที่จะจ่ายเงินห้า ห้าดอลลาร์เองนะครับสามสิบวิดีโอ แต่นี่เรายังไม่ต้องเสียอะไรเลย ยังไม่ต้องล็อกอินไม่ต้องสมัครด้วย นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหแต่เห็นไหมวิดีโอเขายังไม่ยังไม่ work เท่าไหร่เนาะ ดูนะครับ แต่เขาใช้เวลาแค่สองวินาทีนะมันตีไปกลับนะครับ อ่า ตีไปกลับก็เลยดูนั่น อ่า แต่ถ้าพูดถึงภาพ ถือว่าโอเคเนาะ ถ้าพูดถึงภาพถือว่าโอเค อ่า เอาภาพมานะ สมมติเราภาพมานะ เมื่อกี้เราพิมพ์ prompt เราภาพมาแล้วอันตอบครับ อ่า แล้วก็เราก็ไปเลือกรูปภาพเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ ครับรูปนี้ปึ๊บ Open อ่า พอ Open เสร็จแล้วเราก็ That's what error generate please try again โอเค ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอารูปอื่นที่ลองเอารูปอื่นนี่ ลองตัวนี้ Pickuman Pickuman ได้ไหม Pickuman อ่า Pickuman เดี๋ยวเขาทำวิดีโอเลย ยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลยนะครับ ใส่วิดีโอเข้าไปแล้วกำลัง gen นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ มีให้เป็นวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็เป็น GIF ด้วย อ่า อ่า มาแล้วนะครับ มาแล้วโอ้ มาแล้วนะครับ <laughs> แต่เร็วมากเพราะก็แค่แค่สองสองวินาทีนะ ให้เวลาแค่สองวินาที เพราะนั้น ตอนนี้ของฟรีเรายังไม่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ นะครับ เราก็ต้องเสียชำระเงินแค่ห้าเหรียญเอง แต่ที่ที่แน่ ๆก็คือว่าตัว เอ ไอ Image Generator เนี่ย ถือว่าเดี๋ยวเอาสักอีกสักสักรูปนะครับ เอาอีกสักรูปไหมก็พูดนะครับ เดี๋ยวเรา ลองดูนะครับว่าจะยังไง เอาตัวนี้ นะครับ เอาสัก prompt นึงนะครับลองดูว่าเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอ๋อถ้า Goku ตัวนี้นะครับ มันแค่สองวินาทีมันก็จะเร็วเนาะปิ๊บเร็วดูไม่สวยนี่เห็นไหมที่เอ็ด prompt สวยงามไหมครับโอ้โห ดาวน์โหลดเก็บไว้เลยครับสวยงาม อ่าโอเคนะครับเห็นไหมเราสร้างเลยเราสร้างได้เลย ไม่ต้องล็อกอินไม่ต้องสมัครไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นแค่วาง prompt ไปก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็มีรูปแบบมากให้เลือก หลากหลายสไตล์อ่า น่าสนใจไหมครับน่าสนใจไหม มีตัวหุ่นด้วยนะครับ S โอ้โหเห็นไหมครับ อ่า โอ้โหนะครับโอเคเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูรูปที่เราทำด้วย รูปแรกๆนะครับที่ทำเสร็จแล้ว นี่เห็นไหมดูผลงาน นะครับดูผลงานนะครับ เต็มหน้าจอเห็นไหม สวยงาม นะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเราก็จากกันด้วยด้วยรูปนี้นะครับแล้วก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์มากไม่มากก็น้อยนะสำหรับ เอ ไอ ของจีนตัวใหม่ตัวนี้ Goku นะเดี๋ยวเรามันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะทำได้อ่า เอ ไอ Chat ก็ได้ เอ ไอ Director นะครับ อ่าแล้วก็ เอ ไอ Image Generator เอ ไอ Video นี่ยังยังไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะมันได้แค่สองวินาทีแป๊บเดียวนะครับ เอ ไอ Voice Chat ก็ได้ไม่ต้องล็อกอินไม่ต้องอะไรเลยโอเค อ่าเป็นไงบ้างครับ ทิ้งท้ายด้วยรูปภาพตัวนี้ อ่า ก็ ส่งความสุขให้กับทุกท่านกับ เอ ไอ ตัวที่ชื่อ Goku นะครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ